สวัสดีครับมาพบกับช่องวัยรุ่นสายแบกอีกแล้ว วันนี้ผมก็จะพามา รื้อเทอร์โบนะครับผม ใส่ถุงมือก่อนครับไม่ไหว เจ็บมือ อ่า เป็นเทอร์โบ ihi นะครับ นี่ เน้น ตัวนี้มีอาการหลวมมา จะรื้อเช็คก่อนครับว่า ปัญหาอะไรบ้างตัวนี้ อันดับแรกก็รื้อรอบข้างก่อนนะครับ ก่อนที่มันเกะกะ เบอร์สิบเก้าอยู่ข้างล่างครับไม่ได้เอามาด้วย ใครโทรมาใครทักมาวะ ครับประเทศ ก็จะมารื้อเลยนะครับ เช็คดูครับว่าตัวไหน รั่วพังบ้าง ปึ๊บ ตัวนี้ไม่ผุครับ คือ ออกยากแน่ ถอดน็อตเบอร์สิบก่อนนะครับ ตัวนี้จะทำยากกว่าไอ้ ศูนย์สี่นะครับ ตัวนี้จะทำยากหน่อย จะเป็นแปดแฉก ถ้าขันพลาดนิดเดียวคือจบเลยครับน็อตขาดข้างในครับเคยเจอมาแล้วถ้าอุปกรณ์ไม่ครบ โอ้ใบหลังสวยครับ แห้งด้วย แต่ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแหวนครับ โครงก็ไม่ได้ทำเสียงหวีดครับโครงเดิมๆ ดูครับเดี๋ยวก็จะมาไล่ ไล่น็อต พับข้างครับ เบอร์เบอร์แปด ยิ่งคดเดี๋ยวมันก็จะดัดนะครับ ดัดได้ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ก็จะชัด ประมาณนี้ครับ นี่ของยูโรสองนะครับ แห้งๆเลย ก็จะเปลี่ยนแค่บูทสองร้อย ต้อง ผมก็ว่าอยู่ทำไม เทอร์โบมันพัง อืมอย่างแน่นครับ เดี๋ยวดู mark ก่อน mark ไว้ก่อน ของใหม่ครับ โอเค จะแกะดูให้ เกลียวซ้ายนะครับ พอเราจะถอดออก เราต้องหมุนซ้ายออก หมุนซ้ายนะครับ แกนหลังแห้งครับ แกนก็ ไหม้ นี่ครับผมสาเหตุที่ ลูกค้าเขาเชื่อมติดครับผมปิดโครง มันก็เลยพังครับ ไม่ใช้กระป๋องนะครับลูกค้าเชื่อมปิดเดี๋ยวก็จะเจียออกก็ใช้ได้ปกติครับถ้าไม่ได้เชื่อมล็อกข้างใน ก็เรียบร้อยครับผมผมก็เลยฟาดครับมูดมันเยอะ ดูครับว่าจะถอดไอ้ตัวนี้ออกไหมเนี่ย ดูแน่นๆครับว่ามันมีไหม หากุญแจก่อน ปึ๊บปึ๊บ ที่เช็คว่า ดูสิ ใหญ่ไป ใหญ่ไป ได้ละ ถ้าอยากง่ายก็ต้องเคาะก่อนนะครับ ที่ผมก็จะเคาะก่อน จะออกง่าย ไม่เคาะไม่ออกครับนี่ เคาะเลยครับผม เคาะมันเลย ตีมันหน่อย รับรองออกแน่นอน เคาะหน่อยนึงครับ อืมเห็นไหมถ้าเคาะมันก็จะออกง่ายครับ ถ้าไม่เคาะเนี่ยออกยากมาก อืม อืมเกลียวมันก็จะรูดนะครับถ้าไม่เคาะ ก็จะเคาะช่วยหน่อย จะออกง่าย บูทมันเยอะครับ ก็เลยรั่ว ดูนี่ไหม้หมดเลยครับผม นี่ไหม้หมดเลยอ่ะบูทมันเกินครับเนี่ย เพราะว่าเขาอุดชิงมา ดูนี่รอยไหม้หมดเลย นี่ครับไอตัวปัญหามันจะถอดได้ไม่ได้ก็คือไอตัวนี้แหละ ดูมันครับวัดดวงเลยครับ โอ้ย น่าจะรอยซ่อมมาแล้วครับผม รอยซ่อมมารอบนึงแล้ว รอยมันบิดบิด รอยมันบิดบิดอยู่ น่าจะมีรอยซ่อมมาแล้วครับตรงนี้ นี้ก็จะเคาะเหมือนเดิม ไม่เคาะไม่ออกแน่นอนครับดูก่อน ไม่ออก ไม่ออกครับ ตัวนี้ออกครับ ตัวนั้นไม่ออก นี่แหละผมเลยไม่อยากจะซ่อมครับ ซ่อมยากกว่าศูนย์สี่ตัวนี้ ศูนย์สี่จะซ่อมง่ายครับ ออกแล้วครับผมถ้ากระแทกนี่ออก มันต้องเป็นมีดอกกระแทกครับผม ผมไม่มีไม่ ใช้แบบนี้แหละ นี่แหละส่วนมากจะตัวเดียวนี่แหละครับมันไม่ออกเนี่ย รูดแล้วครับผม ว่าแล้วมันจะรูด รูดแล้ว สิ เออได้แล้วครับรูด ประมาณนี้ ออกแล้ว ที่แกะ เครื่อง ผมไม่ค่อยได้ซ่อมครับไอ้รุ่นนี้ซ่อมยาก เบื่อกับน็อตนี่แหละครับปัญหามันเยอะ ตัวนี้ไหมครับ อ๋อไอตัวนี้มัน ตัวนี้ครับ สึก นี่ตัวนี้ ตัวนี้สึก พอๆกัน ตัวนี้สึกกว่าครับ ตัวนี้ของเขา ก็จะมาดูไอ้ตัวนี้ครับ อืม ไม่เลยครับ เรียบร้อยครับผม ก็จะประมาณนี้ จะต้องไปล้างดูครับ แล้วก็มาปัดปัดดูสภาพ เละ ดูใบ ภาพใบก็ตัวนี้มันใช้ได้อยู่ ตัวนี้เดี๋ยวผมก็ ปั่นเอาครับผม ประมาณนี้ขอบคุณครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีรื้อก็จะรื้อยากอยู่ครับ ถ้ามีเครื่องมือหน่อย ถ้าไม่มีเครื่องมือก็นี่ครับตัวอันตรายเลยครับ รูดครับผมก็จะประมาณนี้ ขอบคุณมากครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องรุ่นสบายครับ เดี๋ยวประกอบจะอัดคลิปให้ดูอีกทีนะครับผมก็จะประมาณนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ